สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง ชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G มาเช่นเคยนะคะ ทุกคนยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าแปลงนี้ เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ตัวนี้ดีคาร์บ 9979 นะคะ ทุกคน ตัวนี้จะใส่ปุ๋ยรอบแรก สำหรับแปลงนี้ 9979 เราเคยได้เสนอ ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนช่วงนั้นเขาอายุได้แค่ 15 วันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดแปลงนี้อายุได้20 กว่าๆแล้วค่ะทุกคน 22 วันแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะทุกคนปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวนะคะ ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ถึงแม้ว่าเราจะมีสายน้ำหยดอยู่ก็ตาม แต่ช่วงนี้เราจะไม่ใส่สายน้ำหยดนะคะ เราจะโรย โรยไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดู นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคน ป้าจอยเกษตร 5G มาถ่ายช่วง ใส่ปุ๋ยไม่ทันค่ะทุกคน เพราะว่าแปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่แปลงของป้าจอยนะ ดีครับ 9979 เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ แปลงใกล้ๆกับของป้าจอย GT 200 เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำเสนอ GT 200 ซึ่งเป็นแปลงของเราเองนะคะ ตัวนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านจะไม่สะดวกต่อการถ่ายทอดให้พี่น้องของเราดูนะคะ ทุกคนเราก็ได้ศึกษาถามเขาเหมือนกัน แต่ละคนก็จะทำเหมือนกันค่ะ ทุกคนว่าเราจะใส่ช่วงไหนในรอบแรกรอบสองนะคะ บางท่านที่จะสะดวกเขาก็ใส่อยู่ในสายน้ำหยด อันนี้คือเป็นความต้องการของชาวไร่ข้าวโพดของเรานะคะ ว่าเราจะใส่ยังไง แต่การใส่สายน้ำหยดจะทำให้ ปุ๋ยประหยัดกว่าโรยแบบนี้นะคะ แต่โรยแบบนี้ เรามันจะง่าย ง่ายกว่าใส่สายน้ำหยดตรงที่ว่าข้าวโพดยังไม่สูง ก็เลยเดินง่าย แต่ถ้าข้าวโพดสูงถึงเอว ถึงไหล่เราก็สามารถใส่สายน้ำหยดได้นะคะ สำหรับปริมาณปุ๋ยยูเรียที่เราจะใส่1ไร่เราจะหมดอยู่ประมาณ 25-30 กิโลกรัมนะคะ กะได้เลยค่ะทุกคน1ไร่หมดประมาณ 25-30 กิโลกรัม นะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่มีทุนเยอะเราก็สามารถใส่เยอะได้ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุนของเราเนาะ แปลงนี้ยังไม่มีหนอนนะคะ แล้ว หญ้าเราก็ยังไม่ได้กำจัดเลยนะคะทุกคนเพราะว่า แปลงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นแปลงที่สะอาดพอสมควรหญ้าจะไม่ค่อยมีหนอนก็จะไม่ค่อยมีนะคะ มันขึ้นอยู่กับช่วงแต่ละช่วงแต่ละเวลา บางครั้ง อายุเท่านี้เราฉีดพ่นไป2 ครั้งแล้วก็มีสำหรับหนอนนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า หนอนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยังไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นแปซิฟิก 789 กับ 339 ปนกันอยู่นะคะทุกคน แปลงนี้แหละ กะว่าจะได้ไร่ละ 2 ตัน แต่เขาไม่ถึงเลยนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลง 3 ไร่ด้วยกัน 3 ไร่นี้เราจะได้อยู่ 5 ตันกว่าๆ ไม่ถึง 6 ตันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเกิดไม่ค่อยดีเนาะ ช่วงระยะแรกๆที่เราเก็บเกี่ยว แปลงนี้เป็นแปลงรอบที่ 2 ในการที่เราปลูกนะ เราจะไม่ได้พักดิน แต่เราได้โรยขี้ไก่แกบลงไป มันจะทำให้ข้าวโพดของเรางามนะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนยังจำได้นะคะ อยู่ข้างๆแปลงทุเรียนของเรา ซึ่งเคยนำเสนอให้พี่น้องของเราตั้งแต่วันที่เราเกี่ยว เราเก็บเกี่ยวตั้งแต่คลิปก่อนโน้น สามารถย้อนไปดูได้นะคะทุกคน เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาไถ ไถเสร็จแล้วก็มาปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็ต่อท่อ PVC นี่ เราได้ถ่ายทอดให้พี่น้องของเราดูแล้วนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G มาถ่ายทอดเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยช่วงระยะแรกของข้าวโพดสายพันธุ์ดีคาร์บ 9979 นะคะทุกคน บางท่านที่มือใหม่ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ว่าเราจะใส่ยังไง ผสมอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นปุ๋ยยูเรียล้วนๆนะคะทุกท่าน ปุ๋ยยูเรียล้วนๆ ตอนนี้กระสอบราคาปุ๋ยยูเรียจะอยู่ที่ 700 กว่าบาทนะ ทางบ้านป้าจอยขาย 790 บาทค่ะทุกคน รอดูผลงานของเรานะคะ ดีคาร์บ 9979 จะนำเสนออย่างต่อเนื่องกันนะคะ แต่ละสายพันธุ์ป้าจอยจะมานำเสนอแบบนี้นะคะทุกท่าน ว่าผลผลิตของเขาจะดีแค่ไหน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นแปซิฟิก 339 ซึ่งป้าจอยได้ปลูกในแปลงที่เรา คือเป็นแปลงทดลอง เราปลูกแค่ 1 ไร่เท่านั้นนะคะ แต่แปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้าน ไปดูแปลงของป้าจอยเลยสวนทุเรียนไปฝั่งโน้นค่ะทุกคน ฝั่งโน้นจะเป็นแปลงของเรานะคะ ตัวนั้นจะเป็นแปลงทดลอง ได้เสนอให้พี่น้องดูแล้ว แปลงนั้นจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 1 ไร่ 2 งานนะคะ เป็นแปลงทดลองล้วนๆ ว่าแต่ละสายพันธุ์เราควรปลูกสายพันธุ์ไหนจะดีนะคะทุกคน โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมป้าจอยอย่างต่อเนื่องนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ